สวัสดีค่ะพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายเขกค่ะ คุณยายเขกเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งค่ะ เอาไปอยู่นำค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายเขกค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กอีกแล้วเนาะค่ะ คุณยายเค้กนี่ฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายเค้กเพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันว่าจั่งใดคะ
คุณยายฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปอยู่น้ำยายมูนยายมูนส่วน ไปอยู่น้ำไม่มาอยู่น้ำข่อยนี่แหละเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดห้องห้องบักใหญ่
ค่ะ เฮ็ดห้องให้
ไว้ให้อยู่นะเฮือนเพิ่นหลังนั่นล่ะ
ค่ะ
มาอยู่นี่ละเจ้าอัน มาเก็บผักขายน้ำข่อยเพิ่น
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ไปน้ำเพิ่นยายก็ไปเก็บผักน้ำเพิ่นเป็นผักบักบวบเนาะ
ค่ะ
ไปเก็บผักน้ำเพิ่นผักกระไดมาเต็มกระตาบาน
ยอดมันบ่
ยอดมันอ่อนอ่อนนี่ยอดมันงามงามในในความฝันน่ะนะ
ค่ะ
บานนี้คุณยายก็เลย เอาใส่กระตามา
ค่ะ
บานนี้เอามาใส่รถขี่รถความฝันน่ะว่าขี่รถก็เป็น
ขับรถ
ขับรถมอเตอร์ไซค์หากบ่ฮู้ว่าเป็นคันใด
บ้านนี้อันอันของไผบัดนี้
บ่ฮู้ว่ารถไผฮู้ว่าแต่เจ้าของน่ะขี่รถเป็น ขี่รถไวบิดไปย่านหมู่เขาแซงมันมีผู้ชายผู้หนึ่งนำก้นยายยายย่านเขาทันยายก็บิดหนีจากเขา รถนั่นปรากฏว่าหากบ่ฮู้ว่ารถไผหากฮู้แต่ว่ารถจังว่า
ค่ะ
หากบ่ฮู้ว่ารถไผ
ค่ะ
มานี่ยายก็ขี่มาขี่มาขี่มาเขามาหมู่บ้านเฮาพี่ละเขามาในหมู่บ้านสิเอาผักมาขาย
ค่ะ
ได้หลายบ่คุณยายผัก
บาดนี้ผักนั่นเอามาบัดมาพ้อป้าหนุ่ยกับป้ากุลบัดเพิ่นก็นั่งนำกัน เพิ่นมาแบ่งผักให้ยายนะ
ค่ะ
แบ่งผักนั่นแบ่งได้สี่กำผักนั่นผักบวบนั่น
ผักกระตาหนึ่ง
ผักกระตาหนึ่งมาแบ่งได้สี่กำ
แบ่งไว้สี่กำ
แม่น
กะสิมีแต่กำใหญ่ๆเนาะ
บาดนี้มันบ่กำใหญ่ได้หนูบาดนี้
ในความฝันน่ะ
ในความฝันมันเป็นกำน้อยๆส่ำกำมือก็เลยเว้ากับป้าว่าอุ้ยป้าป้าคือเฮ็ดกำน้อยแท้เขาสิซื้ออยู่บ่สี่กำนั่นมันถ้ากำน้อยก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะผักมึงงามว่าในความฝันนั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็แบ่งได้สี่กำบาด ก็บ่ฝันยาวดอก
พักกระตาหนึ่งเนาะ
ผักกะตาหนึ่ง
มันก็เป็นจะเงึดอยู่ได้ซี่กำนี้น้อยบานนี้
มันก็เป็นแต่เมื่อได้สี่กำน้อยๆผักนั่น
บานนี้คุณยายก็เลยว่าสิขายไรบ่คือเฮ็ดหน่อยแท้จังซี่บ่
แม่นคือเฮ็ดกำน้อยแท้ป้า มันสิขายได้บ่คุณยายว่าจั่งซี้
ค่ะ มาเฮ็ดได้สี่กำขายขาดบ่
บัดนี้ ขายขาดเบิดผักนั่น
พักสี่กำ
ผักสี่กำนั่นก็ขาดเบิดบาดนี้ก็สิให้แปลเป็นเลขก็ยายมันก็ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าป้านั่นเลาก็เฒ่าแล้ว
สองคนเนาะ
สองคน แต่ว่า
เฒ่าเบิดทุกคนบ่ปะ
เฒ่าเบิดซุคนป้าหนุ่ยกับป้ากุลนั่นเฒ่าเบิดซุคน
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นเอื้อยยายอยู่ดอก
ค่ะ
ก็สิให้ยายตีเป็นเลขยายก็สิตีว่าผู้เฒ่าสองคนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็สิเป็นเก้าสองแม่นบ่มันสิเป็นเก้าสองบาดนี้
ค่ะ พักเลยค่ะ
เป็นเก้าสองเป็นเก้าสี่ก็ได้
เก้าสองเก้าสี่
แม่นเพราะว่า
ค่ะพักพักกะสี่มัดบ่
แม่นผักก็สี่มัด
อืม
มันสิเป็นเก้าสองเก้าสี่ก็เป็นได้
ค่ะ
บาดนี้ยายก็อายุหกสิบสามเนาะแต่ว่ายายบ่รู้อายุเพิ่น
ค่ะ
พวกป้าสองคนน่ะ
ค่ะ คุณยายก็ได้หกหกสิบสามปีเนาะ
แม่นได้หกสิบสามปี
บ้านนี้ได้พักมา ได้ได้พักมาบ้านนี้ ขายมัดละจักบาท มัด
ขายมัดละสิบบาท
กับสี่มัดกับสี่สิบเนาะ
แม่นมันก็มีสี่อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยันเก้ามาอีกอยู่งวดนี่
ค่ะ
เพราะว่าฝันไปเอาผักไปให้น่ะก็เป็นคนเฒ่าสองคน
ค่ะ
ก็ย้านมันว่าเลขสิมีเก่าเข้ามาอีก
ค่ะ
ค่ะ แล้วบัดนี้ผู้ที่ ผู้ที่ให้คุณยายไปอยู่นำนั้น เพิ่นอายุจักปี
ฮ้วยแม่ใหญ่มูลเนาะ
ค่ะ
ฮ้วยแม่ใหญ่มูลเลาก็สิบ่แม่นเลาใกล้สิเจ็ดสิบบ่ก็บ่รู้อายุเลาแต่ว่า
บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
มันสิเจ็ดสิบแล้วล่ะคือ
แต่ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คะ
ประมาณเนาะ
มีป้าแม่อีมาเลาก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่
ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบสิบ่ปะ
อืม
เลาก็สิสิเจ็ดสิบแล้วล่ะแม่ใหญ่มูลน่ะคิดว่านะ
ค่ะบ่ ก็บ่รู้อายุ
ค่ะ
ก็บ่รู้อายุแน่ชัดของเพิ่นนะ
แน่ชัดเนาะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วแม่น
ค่ะ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วคือกัน
บ่ ค่ะ
ย้านนั้นมาเก่าอีกอยู่ เพราะว่ามัน มันก็มีแต่คนเฒ่านะอันแต่ยายฝันเห็นนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ฝันเกี่ยวคนเฒ่าเนาะ
ฝันเกี่ยวคนเฒ่า
บ้านนี้ฮู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่เพิ่นให้ไปอยู่นำ
ฮ้วยบ้านเลขที่เพิ่นบ่บ่แม่น อั่น
บ้านเลขที่เพิ่นนะ
บ่แม่นหกสองบ่
หกสองเนาะ
เพราะว่าของยายมันสองเจ็ด
ค่ะ
ของยายสองเจ็ดของเพิ่นน่ะมัน มันหกสองนี่
ค่ะ
หกสองเนาะ
แต่ว่าเพิ่นให้ไป
สองหรือสองหกนี่
เพิ่นให้ไปอยู่นำเนาะให้ไปอยู่นำบ้านนี้ก็เก็บผักมาขายผักกับผักเพิ่น
แม่น แม่น ผักก็ผักเพิ่น
ค่ะบ้านนี้ขายของแล้วนั่นก็สิกลับ ไปหาเพิ่นบ่ในความฝันนั่นค่ะ
บ่บ่ได้กลับไปหาเพิ่นขายของแล้วผัดยายผัดหูเมื่อก่อนน่ะนะ
ค่ะ
ยายก็หูเมื่อ
บ้านนี้ในความฝันคิดบ่ว่าบ้านเจ้าของอยู่พุ่นเพิ่นให้ไปอยู่แล้ว
บ่บ่บ่คิดก็ว่าบ้านเพิ่นคือเก่า
บ่ได้คิดเลยบ่ได้คิดว่าสิกลับไปอีก
บ่ บ่ก็ว่าบ้านเพิ่นปรากฏว่าก็คือจั่งว่าไปอยู่นำเลานี่แหละในความฝันก็ได้
ก็ตกลงปลงใจว่าสิอยู่นำเพิ่นก็จนได้
ค่ะ
เออ
ไปเก็บผักนำเพิ่นมาขาย
แม่น ก็ว่าอยู่นำเพิ่น
ค่ะ
แม่น
แล้ว
บ้านนี้มาเก็บผักมาขายแล้วบ้านนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดมัดเอาเองเนาะ
แม่น
เอาเขามาในบ้านกับผู้เฒ่าสองคนมัดให้
เอาเข้ามาในบ้าน ให้ผู้เฒ่าสองคนมัดให้
ได้สี่มัด
ได้สี่มัดผักนั่นได้สี่มัดผักบวบๆ
ค่ะ
ได้
อืม
ค่ะ
สี่มัด
ก็ขายจนเบิด
ก็ขายจนเบิดทั้งสี่มัด
ค่ะ เพิ่นก็ย่านน้อยอยู่ย่านบ่ได้ขายแม่นบ่
แม่นย้านน้อยย้านบ่ได้ขาย
มัดละสิบ ค่ะ
ป้าเพิ่นว่าโอ๊ยมันบ่น้อยดอก มัดใหญ่อยู่ไปขายโลดเพิ่นว่าทางป้าหนุ่ยนั่นว่า
ค่ะ ค่ะก็ให้ คือในความฝันนั้นคนที่คุณยายฝันเห็นฝันเกี่ยวนี่ยังมีชีวิตเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ยังมีชีวิตเบิดซุคน
ค่ะ บัดนี้ให้คุณยายย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะว่าคุณยายสิให้แนวทางตัวเลขตัวใด
แนวทางตัวเลขคุณยายเนาะก็คือผู้เฒ่าก็สองคนเนาะก็สิเป็นเก้าสองเก้าสองเก้าสี่ก็เป็นได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า มันเป็นได้ไปหลายหลายอย่างนะ
ค่ะ
ถ้าสามตัวเด้คุณยาย
ถ้าสามโตวก็สิแทงว่าสี่เก้าสอง
ค่ะ
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
แม่น
เพราะว่า
ค่ะ
ผัก
สี่เก้าสอง
ผักกะสีมัดเนาะ
แม่นผักก็สี่มัด
ค่ะ
เก้าสองเก้าสี่
ผู้เฒ่าสองคนเนาะมาปั่นให้
ผู้เฒ่าก็สองคนมาแบ่งให้
ค่ะ มาแบ่งมาปั่น
นั่งเฮี้ยงกันอยู่จั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าสองคน
ค่ะ
ค่ะ ความฝัน
ให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ของ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่นเพราะเป็นแนวทาง
ค่ะ
ค่ะเรื่อง
ความฝัน ความฝันของคุณยายเค้กนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่มี
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายเค้กหลายๆเนาะค่ะ
ก็ส่ำนี้ล่ะ
ที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอขอบคุณค่
ค่ะ
จ้
ขอบคุณ
ะ
า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะ เลขฝันเพิ่นค่ะ สี่เก้าสองค่ะ เก้าสองเก้าสี่ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นหกสองเนาะค่ะ ผู้เพิ่นให้ไปอยู่นำค่ะ อายุของคุณยายหกสิบสามปีค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆดีๆป้าบนคนอีสาน กาสิหามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ